เวลาฝนตกมามันก็จะอยู่ในบริเวณนี้ซึ่ง
ครับ
มันดีมากเลยแล้วมันทำให้รากทุเรียนอะไรนี่มันเดินหากินง่ายเปิดดูบ่อยเหมือนกัน
เราดูบอยมีรากขึ้นนะ
เปิดดูจะมีดินมันมันซุยอ่ะมันซุยมันมัน มันมันเป็นลักษณะเนี้ยจ้ะมันเป็นดินซุยอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม อ๋อครับ
ใช่ค่ะแล้วมันทำให้ทุเรียนแบบหากินง่าย ดูจากการแตกยอด จ้ะดูจากการแตกแตกยอดใบทุเรียนเรามันแตกยอดขึ้นเดี๋ยวคอยดูนะ
อืม
เนี่ยใบนี้ใบที่สองจ้ะ
โอ้โห
จ้ะ หกสิบลูกใบที่สอง
ใบใจเท่ามือนะครับเนี่ย
จ้ะซึ่งใบใบเขาจะใหญ่มากเลยเขาไม่โทรมไม่อะไรเลยจ้ะจากที่เคยเป็นโรคอ่ะไม่ต้องอะไรมากมายเลยเนี่ยตามง่ามกิ่งอ่ะตามอย่างเงี้ยไหลเยิ้มอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันไหลมันแตกมันก็ไหล
อืม
ตอนนี้มัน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 ไม่ไหลมันแห้งอ่ะอาจารย์
แห้งสนิทแล้วใช่ไหมครับ
ใช่คือนี่แหละคือป้านวลแบบเปิดใจยอมยอมรับว่าเออของอาจารย์โรจน์ที่แนะนำมามีแต่สิ่งดีๆ